โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจษเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนวันนี้ฟุตบอลลีกใหญ่ๆยังมีฟาดแข้งในค่ำคืน Friday Night นะครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเกาโชซิดาอิตาลีครับฟิออเรนติน่าอันดับ16จะเปิดบ้านเจอกับสเปเซียอันดับ13ฟิออเรนติน่ามีอยู่22แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ซามโดเรียไป1-2นะครับฟรองก์ ริเบรี่ยังเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักเป็นโซฟิยานอัมราบัตคริสเตียโนบิรากี้ข้างหน้าเป็นดูอันวลาโฮวิชเหมือนเดิมฝั่งของสเปเซียเนี่ยมี24แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานไป 2-0 นะครับตัวแบนคือแนวรับนะครับทั้งซิโมเน่บาสโตนี่กับมาตินเอริชลงไม่ได้นะครับแถมกองหน้าอย่างเดียโก้ฟาริอัสก็เจ็บด้วยนะครับสามแนวรุกจะเป็นดานิเอเล่แวเด้และเควินอากูเรโดรวมไปถึงเอมานูเอลกิยานซี่ครับเกมแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านสเปเซียนะครับแน่นอนก่อนเกมฟิออเรนติน่าถูกยกให้เหนือกว่าครับคือฟิออเนี่ยจะว่าไปฟอร์มดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแม่เกมนี้เล่นในบ้านแถมสเปเซียแนวรับติดทดแบน2คนด้วยครับวัดใจฟิออเรนติน่าครับผมมองว่าคืนวันนี้จะคืนฟอร์มนะครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับ ขยับไปที่เวลาตี 3ตรงลาลิกาสเปนนะครับเรอัลเบติสอันดับ7เปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่อันดับ14เบติสมีอยู่33แต้มเกมล่าสุดบุกชนะบียาร์เรอัลไป 2-1 นะครับตัวหลักๆอันเดรียสกวาดาโดนาบิลเฟกีเซโกกานาเลสข้างหน้าเป็นบอค่าอีเกเซียสครับฝั่งของเกตาเฟ่เนี่ยมีอยู่24แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโซเซดัดมา 0-1 นะครับเนมันยามักซิโมวิชคู่หน้าเป็นไคเม่มาต้าเล่นกับคูโชเอนันเดสเกมแรกที่เจอกันเกตาเฟ่เปิดบ้านถล่มไป 3-0 นะครับคู่นี้ถ้าดู head to head เนี่ยเกตาเฟ่ดีกว่าครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มชั่วโมงนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ5เกมหลังสุดแพ้4ครับเกตาเฟ่ดูแล้ววัดใจเบติสดีกว่านะครับผมมองว่าแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเปิดบ้านเบียดชนะเชียร์เบติสนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีกหนึ่งคู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์อันดับ12เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ11วูฟมีอยู่30แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-1 นะครับราอูล คิมิเนสกับดานิเอลโปเดงยังเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักพวกรูเบนเนเวสเจามูตินโยแนวรุกอาดามาตาเร่เปโดรเนโตวิลเลียนโคเซ่นะครับฝั่งของลีดส์มี32แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลไป 2-4 นะครับตัวหลักๆคาวินฟิลลิปตัวริมเส้นอย่างราฟินยาแจ็คแฮร์ริสันข้างหน้าเป็นแพทริกแบมฟอร์ดนะครับเกมแรกที่เจอกันวูฟบุกชนะ 1-0 นะครับคือดู head to head เนี่ยเจอกัน4เกมหลังสุด วูฟชนะทุกเกมนะครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าลีดส์ก็เป็นทีมที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าอาจจะมีฟอร์มขึ้นบ้างตกบ้างแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายเรื่องแท็กติกน่าสนใจครับบุกมาเยือนวูฟที่ฤดูกาลนี้ไม่ดีครับผมมองว่าวัดใจลีดส์ดีกว่านะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุป3ทีมครับผมชอบไปที่ฟิออเรนติน่าเรอัลเบติสและลีดส์ยูไนเต็ดนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง SCC เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน SCC 777 อยู่ตรง